6คนแล้วนะ เดินไปเดินไปวิ่งไปวิ่งไป ดูดิว่าเราจะเข้า วงตรงกลางได้หรือเปล่า ขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะ พี่จะมาสอนแบบ ที่หนึ่ง Free Fire ให้ดูนะครับน้องๆอะไรวะเปิด airdrop โอ้ บ่มีเงินหรอก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็แบบพี่เป็นตัวแข่งครับระดับประเทศอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวโชว์ รอจับคู่แบบ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแบบจะไปลงแบบที่ที่ไม่มีคนลงนะ ตรงนี้เว้ยเนี่ยจากการที่พี่แบบ เล่นมานานนะทุกคนดูจากการแบบการดิ่งของพี่ก็น่าจะรู้นะทุกคนก็แบบ โหดเอาเรื่องอ่ะนี่เป็นแบบการโต้ลมนะเว้ยทุกคน จะทำให้ถึงเป้าหมายแบบ เร็วมากเว้ย ประมาณแบบ1 นาทีถึงอ่ะปกติเขาใช้แบบ2 นาที3 นาทีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้1 นาทีถึงอ่ะจับเวลาดูได้นะเนี่ยเป็นไงถึงแล้ว แบบโคตรเร็วอ่ะก็พี่บอกแล้วพี่เป็นตัวแข่ง พี่เป็นตัวแข่งระดับประเทศนะน้องๆ นี่อันนี้ก็จะไม่มีคนลงนะ เห็นไหมพี่บอกแล้วแม่งไม่มีคนลงหรอกตรงเนี้ย มันถิ่นพี่เว้ยตรงเนี้ย แบบ โหดสัตว์อ่ะ ตรงนี้พี่แบบซื้อไว้เป็นที่ส่วนตัว โคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคน เอาเถอะ ไก่มินิไก่มินิไก่อย่าไปเล่นนะทุกคน แฟดก็แนะนำนะแฟดอ่ะพวกระเบิดพวกอะไรเงี้ยเก็บไว้เก็บไว้ ของดีของดี ตรงนี้เราน่าจะเคลียร์หมดแล้วมั้ง ฟาร์มหมดแล้วล่ะ ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ฟาร์มอ่ะอ๋อตรงข้างหน้านู่นไง นี่แค่ด่านนี้มีหมอกลงด้วยว่ะ เย้ตอนนี้เหลือ64คนนะรวมตัวเอง เฮ้ย60 ใครเปิดประตูวะ เอ๊ะตรงนี้เราฟาร์มมาวะ ไอ้เหี้ยแม่ง กูฟาร์มแล้วโอ้แม่งเอ้ย ใช่ป่าวะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยกูยังไม่ได้ฟาร์มนะตรงนี้ ฟาร์มแล้วป่าวะ ฟาร์มยังวะ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยกูฟาร์มยังวะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันไม่มีคนลงไม่ใช่หรอ ใครมาฟาร์มวะ หล่อนแล้วหล่อนแล้ว เราจะไปเมืองนี้กันนะ ไปวิ่ง นี่นะครับแนะนำให้โดบยานะทุกคนโดบยาโดบยา แบบมันจะทำให้เราดีดขึ้นประมาณ 100% นะ โดบยาไว้ ยาแบบ ปืนอะไรวะอ๋อไม่ใช่ปืนกระสุนไอ้ห่าเอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยมองไม่เห็นเลย เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
Nick, you're stupid.
เอาละที่หนึ่งกู ไม่ได้อีกแล้วมั้ง เฮ้ยนั่นปะวะ อ๋อกูเจอแล้วกูเจอแล้ว คิดว่าเนียนมากมั้ง คิดว่าเนียนมากมั้ง อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งโอ้ โห โอ้โห แม่งขยันมีระเบิดด้วย ดูนะทุกคนสเต็ปแบบ นักแข่งนะทุกคนสเต็ปนักแข่งแบบ อยู่ใส่วะ ให้มันอยู่ไหนวะ นี่เราจะปาสโมกล่อนะ อุ๊ยไอ้เหี้ย โอ้โหตายห่า แล้วแบบตาแรกน่าจะวอร์มอะ ดูจากทรงตาแรกน่าจะวอร์มอะทุกคน ก็แบบ 43อะเดี๋ยวดูตาที่2ดีกว่านี้อีก ที่1อะตาที่2อะคนเข้าใจคำว่าวอร์มนิ้วไหม นิ้วมันอาจจะไม่ค่อยชินก็ได้แบบ ปกติพี่ก็ ไม่ค่อยชินหรอก แบบก่อนแข่งนี้พี่ต้องวอร์มประมาณ30เกมประมาณนี้30เกมนะทุกคน ถึงจะแบบ แข่งได้อะ จะไม่มีคนลงอะดูนะไม่มีคนลง ไม่มี พี่บอกแล้ว ตรงนี้พี่ก็ซื้อไว้เหมือนเดิมอะ แบบตรงนี้ใครเข้าไม่ได้เลย เอาเฮ้ยแม่งไม่มีปืน สวย MC พี่ถนัดมากทุกคนถนัดมาก แบบตานี้ที่1แน่นอนถ้ามี MC อ่ะ
That shit does take time
ไป
in some situations, but it will eventually get better.
โอ้ดูวงดิจะแค่
Things will get better.
วงใกล้เราอยู่นะ
And also you have to be grateful for what you have. Never be ungrateful. It's when people start to be super, like, oh, I hate my life, everything sucks.
เดี๋ยวเราฟาร์มก่อน โอ้ นี่ทุกคนปืนก๊อตเว้ย รูดทีเดียวถึงแตก เสียงมาจากไหนวะ เสียงมาจากทางนี้เว้ยทุกคน เดี๋ยวพี่โชว์คิวให้ดู ไปไหนหมดแล้ววะ นี่ไปเมืองหน้าดีกว่า เมืองนี้แบบ เมืองเนี้ย เมืองนี้ไม่มีคนนะ เชื่อพี่เชื่อพี่ทุกคน ดูดูดูนี่ยังไม่มีคนฟาร์ม ดูสเต็ปพี่ไว้ นี่ที่หนึ่งแน่นอนตานี้แบบ ดูยังไงก็โหดอะตานี้อะ แบบ มี MC อะ MC ของคู่ใจอะ เดี๋ยว เฮ้ยทุกคนอยากยิงคนว่ะ อยากยิงคนเว้ยอยากยิงคนเว้ยไม่เห็นมีคนเลยวะ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปเมืองแน่เมืองหน้าเนี่ยเมืองหน้า เข้าไปเมืองหน้าเนี่ย ตอนนี้ที่หนึ่งแน่นอน ไม่ต้องห่วงทุกคนตอนนี้ที่หนึ่งแน่นอน วงอยู่ไกลเนาะ นี่มีรถนะทุกคน ถ้าใครเห็นรถนะแนะนำเลย ให้ขี่รถได้ที่หนึ่งแน่นอน ไม่ต้องห่วง เฮ้ยทำไมเขาคิวเอาคิวเอาอะ ดูพี่จะขี่รถเข้าวงให้ดู แบบไม่ตาย เขาทำกันยังไง พี่จะเปิดไว้แล้ว โอ้โห เฮ้ยเราขี่รถไปอยู่กลางวงดีกว่าแบบ แคมป์อะแคมป์นานๆอะ ได้ที่หนึ่งแน่นอน แคมป์บ้านนี้ดีกว่า นี่สเต็ปการจอดรถก็รู้ ว่าพี่โหดแค่ไหน มีคนมามีคนมา เฮ้ยทุกคนตายหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง แคมป์ยาวๆไปแคมป์ยาวๆไป ตัวแข่งอะครับตัวแข่ง ก็ไม่พูดเยอะเจ็บคอ เงียบไว้เงียบไว้ โอเคนะทุกคนตอนนี้วงบีบมาอีกแล้ว คือบีบไปแล้วแหละแล้วมันก็เหลือหดเหลือแค่นี้ เราก็ยังอยู่ในวงเหมือนเดิมนะทุกคน ก็ถือว่าได้ปุ้นตอนนี้เหลือ7คนสุดท้ายนะครับคนที่8คือผมนะ เหลือ7คนนะทุกคน ทุกคนวงบีบอีกแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือวงมันอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ ซึ่งเราอยู่ตรงนี้เราต้องเดินเข้าไปเท่านั้นนะครับทุกคน เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าวงกันเลยนะครับ ก็คือวงแบบใกล้มาก เดี๋ยวเดินเข้าวง ระวังคนด้วยนะครับ เอ้นะทุกคน เดินแม่งไปเลยเนี่ย ผ่านกลางไปเลยทุกคนเหลือตอนนี้เหลือ6คนแล้วนะ เดินไปเดินไปวิ่งไปวิ่งไป ดูดิว่าเราจะเข้า วงตรงกลางได้หรือเปล่า เฮ้ยทุกคนเสียงรถเสียงรถ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายทุกคน ได้แค่ที่เท่าไหร่ ที่7นะครับทุกคนก็ตัวแข่งอะครับ โอเคนะผมก็น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกคนด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคน
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.